ป้าแจงเขาเรียกป้าแจงนะคะนักร้องแก้มแดงจุ๊บแจงแจงจังนักร้องคนนี้ค่าตัวแพงแล้วไม่ค่อยมีใครจ้างเลย เฮ้ย รับทิป เรียกป้าแจง ขอบคุณค่ะป้าแจง รับทิปเสร็จแล้ว ต้องเอาเข้ากองกลางเลยนะ ไม่มีนะไม่มีเข้ากระเป๋าส่วนตัวนะ ป้าแจงขำนะคะ พ่อแม่จ๋า หนูรู้สึกเขินๆเก่งๆยังไงบอกไม่ถูกนะคะวันนี้เฮ้ยอะไรคะเนี่ย บินได้ด้วย เพราะว่าปกติเนี่ยอาจารย์คะ อาจารย์ เก่งเหมือนหนูไหมเก่งนะคะอาจารย์บอกไม่เก่งก็บังคับให้กูเก่งทั้งนั้นแหละ อาจารย์บอกไม่เก่งมันเชี่ยวชาญแล้วอะนะมีหนูนี่แหละคนเดียวที่เก่งนะคะอาจารย์คงไม่เก่งกันแต่ปกติอะหนูเหมือนร้องแค่แบบงานวัดไงคะมันก็จะเป็นแบบเวทีสูงๆคนดูก็จะแบบ เต็มไปหมดเลยนะคะแต่อันเนี้ยเหมือนแบบมี หนูเห็นหน้าพ่อแม่ชัดเจนมากเลยหนูก็เห็นว่ายืนท่าเนี้ย แล้วก็เคาะจังหวะแบบเท้าเคาะจังหวะตามหนูก็แบบร้องตรงจังหวะปะวะ <laughs> ก็มีอะไรแบบเกรงๆนิดหนึ่งนะคะเกรงๆหน่อยแล้วก็อากาศไม่ร้อนนี่มันก็แปลกดีเหมือนกันนะคะเนี่ยปกติแบบเหงื่อต้องออกนะคะเพราะว่าร้องแบบงานวัดนะคะวันนี้ร้องในห้องแอร์ก็รู้สึกแปลกๆนิดนึง รู้สึกเย็นเย็นสบายจ้าทำไมมันเสียงดังจังอะคะ แซวชอบแซวนะคะ เพื่อความสวยงามของภาพเนาะจะได้เก็บแบบทั่วถึงนะคะมุมสูงวันนี้หนู ขนเพลงหวานๆมาฝาก สถานีเพลงหวานขนมาเยอะเลยเต็มสต็อกเลย พ่อแขกก็ชี้อยู่นั่นแหละค่ะ เขาคงพ่อแขกคงสงสัยอะอยู่นิ่งๆได้ไหมคะ เฮ้ยกระโดดได้ด้วย พ่อแขกเย็นนี้เราอยู่ไหนอะคะเฮ้ยเฮ้ย ระวังล้มนะคะระวังล้มนะคะ <laughs> Energy ตัวนี้ไม่สู้ตัวนู้นเลยอะ นี่ถ้าจะให้ติปพึ่งให้ยังไงคะให้ติปโอนสแกนได้ไหมคะ รับสแกน น่ากลัว เขามาอยู่ใกล้หนูหนูกลัวเฮ้ย เดี๋ยวหัวแตก <laughs> ป้าแจงเอาแบงค์ร้อยไปใบให้พึ่งสักหน่อยนี่ไม่เป็นไรหนูแบ่ง อย่ามาอยู่ใกล้หนู หนูกลัว ตังใครหล่นคะเนี่ย เหมือนจะเป็นตังเรานะคะ ให้ติปพึ่งได้ไหมคะติปรับพึ่งไหมคะเอ้ยพึ่ง วันนี้พูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย ติปรับพึ่งไหมคะ พึ่งรับติปไหมคะ รับเนาะพึ่งอย่าทำอะไรหนูนะอ่ะยิ้มเฉยๆ เออลีลาจังเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ รับไหม รับสักที ไม่ให้ละ ลีลา <laughs> วันนี้หนูว่าหนูไม่ได้ร้องเพลงหรอก ทะเลาะกับพึ่งอยู่เนี่ย ไม่ อันนี้คือไม่เอา เอาหน่อย โอเค อุ้ย จับมือหนูด้วย ต้องให้อีกคนหนึ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวน้อยใจเนาะ เต้นให้ดูก่อน อ๋อพอแล้วค่ะอาจารย์ สงสาร พอแล้ว จบแล้ว ถ้าจะเต้นขนาดนี้หนูกลับแล้ว จะให้พึ่งมันขึ้นมาโชว์เลยเอ้า นี่ค่ะ ขอบพระคุณมากเลย อ๋อ หยิบหน่อยได้ไหมคะ หยิบ <laughs> ไม่เห็น หยิบ อาจารย์ มันจะไม่ได้ร้องเพลงนะเราอะ อ่ะ รับหน่อยค่ะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ